สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ตีจะมานำเสนอเมนูยำที่ชื่อว่ายำมะเขือยาวเผานะฮะ ก็นึกถึงมะเขือยาวแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบว่ามีประโยชน์มากว่าทั้งโปรตีนแคลเซียมแล้วก็ยังมีผลดีกับการทำงานของสมองอีกด้วยนะฮะโอเค ได้ยินว่ามีประโยชน์ขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าถ้างั้นเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของยำมะเขือยาวเผานะครับก็นี่เลยมะเขือยาวไข่ไก่ พริกขี้หนูครับกระเทียมหอมแดงนะฮะผักชีนิดหน่อยเด็ดไว้ แล้วก็กุ้งครับ น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว กุ้งฝอยนะฮะผมใช้กุ้งแห้งเนี่ยแล้วก็มาตำจนเป็นฝอยแล้วก็ยีๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือหมูสับครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะเริ่มจากส่วนที่ต้องใช้เวลานานที่สุดนะฮะนั่นก็คือมะเขือยาวนั่นเองแต่ว่า เราไม่มีเตาย่างเราต้องใช้เทฟลอนย่างเพราะฉะนั้นผมจะมี ใบตองนะฮะ มาเป็น ชั้นหนึ่งก่อน เพื่อไม่ให้อันนี้สัมผัสกับกระทะโดยตรงมันจะได้ไม่ไหม้มากจนเกินไปจนแบบว่าติดไปกับเนื้อนะฮะไม่สวยอย่างเงี้ยผมก็เลยจะ ใช้ใบตองรองก่อนชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วเพื่อความเร็วเนี่ยผมก็จะหาอะไรสักอย่างมาปิดเอาไว้ฮะหรืออาจจะเอาส้อมเนี่ย จิ้มไปด้วยก็ได้นะครับอย่างนี้ เพื่อให้มันสุกเร็วมากขึ้น โอเค เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็ไปทำส่วนอื่นกันแล้วกลับมาดูกันครับ ระหว่างนี้เราก็จะมา เตรียม น้ำยำแล้วก็เครื่องยำกัน ผมมีน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองเนี่ยผมจะเอามาใช้แทนกับ น้ำตาลนะฮะเพราะว่ามีความหวานอยู่แล้วแล้วก็หอมกระเทียมดองด้วย น้ำมะนาวนะครับน้ำปลาน้ำกระเทียมดอง เรามาผสมไว้อย่างนี้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ชิม ว่าโอเคหรือยัง จะได้ สามารถกะได้ครับว่า รสชาติไม่แหลมไปไม่เค็มไปไม่เปรี้ยวไป ทางบ้านต้องคอยดูมะเขือด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไหม้ไปหรือเปล่า ไหนดูซิ โอเคยังพอได้อยู่แต่ใกล้แล้วครับใกล้จะสุกแล้ว ตำเอาสัก พอแหลกก็พอนะฮะ เมนูนี้ไม่ต้องเผ็ดจัดมากก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะใส่ลงไปในนี้เลยน้ำยำ เพราะว่าน้ำมะนาว จะทำให้พริกของเราไม่ดำ ฮะ ตรงนี้เสร็จแล้วผมเก็บไว้ก่อน เราจะมา ซอย หอมแดง แล้วก็กระเทียมกันฮะ เสร็จแล้วก็ซอยกระเทียมต่อ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูอันนี้พักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวมาลอกเปลือกกันครับ ครับตอนนี้มะเขือเราก็ใช้ได้แล้วนะฮะส่วนใบตองเมื่อกี้ก็ไหม้ไปแล้ว ผมก็เอาออกไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เนี่ยฮะนิ่มแล้วก็เปลือกก็ลอกออกมาแบบนี้นะฮะสวยงาม โอเคแล้วเราไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อเลยครับ ครับยำตัวนี้ผมจะให้มี ไข่ไก่ยางมะตูมอยู่ด้วยนะฮะทานคู่กัน จะอร่อยมากเลย ไข่ไก่เนี่ยเราจะต้มในน้ำเดือดแล้วก็เบาไฟลงนิดๆนะฮะเพราะฉะนั้น ของที่เราจะต้มเนี่ยเราก็จะใส่เกลือด้วยนิดหน่อย เป็นเทคนิคฮะ แล้วก็ ผมจะค่อยๆตอนนี้พอเดือดพล่านแล้วนะฮะผมจะเบาไฟลงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆหย่อนไข่ลงไป หย่อนปุ๊บจับเวลาเลยนะครับ2นาทีฮะ โอเค เบาไฟลงด้วยนะฮะจากที่เดือดพล่านอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ หมูสับกับ กุ้ง ที่จริงต้องลวกนะฮะแต่ว่า ผมเห็นว่าเราต้มไข่ เอาไว้เปลือกไข่มันก็ไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นไอเตาย่างที่เหลือเมื่อกี้เนี่ย ผมก็จะเอามาลวนหมูกับใบตองแล้วก็กุ้ง นะฮะจะได้ไม่ต้องเตรียมหลายขั้นตอนแล้วก็ไม่ต้องล้างกระทะหรือจานเยอะด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เปิดไฟให้สุดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือหอมใบตองด้วยนะฮะ ครับ ส่วนกุ้งจะใส่ทั้งตัวก็ได้ แต่ผมจะ ผ่าครึ่ง แล้วก็ค่อยย่างลงไปด้วยกัน เพราะว่าถ้าผ่าก่อนแล้วเอาไปย่างเนี่ย เดี๋ยวกุ้งมันจะงอออกมานะฮะสวยงาม พอลงไปในจานแล้วมันก็ ดูเหมือนมีชีวิตชีวาไม่อะไร โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันครับ ตอนนี้มะเขือยาวของเราเนี่ยหายร้อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับมันได้ละ เรามาลอกเปลือกกันครับ มันจะมีน้ำมันออกมาด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดู ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทิ้งนะฮะ มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละฮะ แล้วก็ หอมฮะ น้ำมันเหมือนมันคล้ายๆกับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่มันคล้ายกับพวกน้ำมันระเหยหอมอะไรเงี้ยฮะ <laughs> แต่ว่ามันก็ น่าจะดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ พอเราลอกเปลือกหมดแล้ว เราก็จะ หั่นมัน ตรงนี้เสร็จแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ออกมาหั่นที่เขียงนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะเลอะ แล้วก็เราจะเสียไอตัว น้ำมันของมันไป ผมก็จะหั่นในนี้เลยฮะ กะเอาตาม สายตานะฮะว่า ไม่ยาวเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ พอดีคำอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปยำนะฮะ ผมจะไม่เอารูปทรงที่สวยงามมากนะ เพราะผมจะให้ มันนิ่มไปเลย เท่านี้ก็ เสร็จแล้วฮะ หมูของเราตอนนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน หน้าตาสวยงามนะฮะ สุกดีแล้วนะฮะ แห้ง กุ้งก็สุกดีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ เอามาใส่ด้วยกันเลยครับ ใบตองก็ทิ้งไปนะฮะ ตอนนี้ที่เหลือก็คือ รอให้เย็นนะฮะ แล้วเราจะมายำกัน ที่รอให้เย็นก็เพื่อที่ เดี๋ยวกระเทียมหอมแดงเรามันจะ เฉาไปกับความร้อนนะฮะ ผักชีด้วย อร่อยครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปดูไข่ไก่ก่อนว่า เย็นแล้วก็สุกถึงที่หรือยัง โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ครับ โอเคครับ เราก็มาดูกันนะฮะ เมื่อกี้ไข่ผมแกะมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ บีบดูนิดนึงก็จะนิ่มๆนะฮะ ก็แสดงว่าข้างในเนี่ยยังไม่สุก แล้วก็ถ้าเป็นไข่ใหม่เนี่ยจะแกะเปลือกยากหน่อย ถ้าเป็นไข่เก่าก็จะดีนะฮะ จะแกะเปลือกค่อนข้างง่ายกว่า ตอนนี้เครื่องยำของเราก็เย็นแล้ว ก็หายร้อนแล้วนะฮะ ผมจะใส่กระเทียมซอยกับหอมซอย ที่ซอยกันเมื่อกี้ไป แล้วก็ น้ำยำครับ ผักชีไว้ข้างๆ เตรียมคลุกนะครับ ชามอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะฮะ คลุกเคล้าให้พอเข้ากันฮะ ผมจะชิมนิดนึงว่า ต้องเพิ่มอะไรไหม โอเคแล้วนะครับ ผมก็จะลงจานเลย เดี๋ยวทางบ้านจะมองไม่เห็นกันนะครับ เมื่อกี้ผมแอบทำใบตองเอาไว้เก๋ๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็ ทางบ้านมีไอเดียอะไรก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ โอเค เท่านี้ก่อน โชว์กุ้งด้วยนะฮะ โรยด้วย กุ้งแห้งครับ บวกกับ น้ำยำที่เหลือเมื่อกี้อีกนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยไข่ครับ ผมจะแค่ ใส่ไว้ในถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็กรีดโชว์ไว้ก็พอนะฮะ เพื่อความสวยงามนี่นะฮะ ให้มันเยิ้มออกมาอย่างนี้ฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มีเส้นหมี่นิดนึงเผื่อกินเป็นกับข้าวจานเดียวก็ได้เหมือนกันสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะฮะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ